โยก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมบูมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผม อยู่กับเกมที่มีชื่อว่ากาวพีคนั่นเองนะ ซึ่งผมจะมา showcase ผลมืดหรือผล Yami yami โนมินะครับ เอาล่ะ ซึ่งผมจะไป showcase กับตัวเองดูก่อนนะ แล้วก็ลองไปดูว่าระยะเวลาในการตีบอสอันนั้นอะ มันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ผมอัพผลเต็มนะ โอเค มาดู skill แรกกันเลย skill แรก skill E จะเป็นการเสก black hole ไว้ที่พื้น จะสามารถดูศัตรูทำให้หยุดติดอยู่ตรงพื้นนิ่งๆได้ ระยะเวลาก็ไม่ได้นานมาก ต่อไปก็ skill สองครับ skill R จะเป็นการยิงเป็นก้อน black hole ลงไปใส่ศัตรู ซึ่งจะดูดศัตรูลง ซึ่งจะทำการดูดศัตรูเข้าไป ใน black hole ด้วย skill ต่อมา skill เอ้ยลืมละโชว์ damage damage ก็ ประมาณตามที่เห็นนะ <laughs> นับไม่ทัน โอเค ต่อไป skill T จะเป็นการบีบอัดศัตรูไว้เกาะในก้อนนี้ก็แปะออกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง damage ก็ตามที่เห็น แล้วก็จะทำให้ศัตรูติดอยู่นั้นสักพักหนึ่ง ซึ่งจังหวะนั้นถ้าเราสู้กับคนแล้วก็ ถือว่าดีใช้ได้เพราะเราจะสามารถ skill ใส่ศัตรูตอนนั้นได้ skill ต่อมา skill F นะครับ จะเป็นการ ปล่อย black hole ขึ้นฟ้างั้นและ จะทำ damage และดูดศัตรูขึ้นไป และเมื่อมันหมดเมื่อไหร่มันก็จะทำการระเบิดออกมาเป็นอย่างนี้ เอาละ ต่อไปจะไปโชว์กับว่า damage ใส่วอลนั้นจะเป็น damage เท่าใดกันนะครับ ไม่ใช่ damage สิ เราจะไปดูกันว่าเวลาที่เราจะโจมตีบอสนั้นจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เอาละซึ่งก็ถึงละ ซึ่งผมจะทำการจัดไปเลยนะ ใช้แค่ผลนะให้อันอื่นผมผมเอาแค่ผลนะไม่ได้ใช้อย่างอื่น ก็ผมบอกว่า ใช้แค่ผลซึ่งแบบแบบ ง่ายคือแบบผมเอาผลมาสู้อย่างเดียวนะไม่ได้เอาอย่างอื่นมาสู้แล้วบอสก็ติดบั๊กอีกโอ้โห ซึ่งก็ไม่ใช่เวลานานเลยในการตีบอสตัวนี้ ซึ่งก็เป็นเวลาปานกลางนะครับ เอาล่ะ ผลมืดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ละสวัสดีครับ